มิสนางฟ้าจำแลงนะฮะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ให้แนะนำชื่อก่อน
สวัสดีค่ะ น้องเบลกานชนกเสือเดชนะคะ นางฟ้าจำแลงนพมาศปี 2564 ประจำปีนี้ค่ะ
มีความรู้สึกยังไงบ้างกับกิจกรรมที่ได้จัดวันนี้
มีความรู้สึกอย่างไรบ้าง มีความรู้สึกว่าประเพณีเป็นประเพณีและวัฒนธรรมที่ดีงาม
อืม
ซึ่งประชาชนคนไทยเนี่ยควรที่จะอนุรักษ์สืบต่อสานต่ออย่างยั่งยืนขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะอยากฝากถึงเยาวชนนะฮะที่ มีการดูในเรื่องของวัฒนธรรมในการลอยกระทงตรงนี้ก่อน
ก็อยากจะฝากประชาชนว่าประเพณีนี้เป็นประเพณีที่เก่าแก่แล้วก็ยาวนาน อยากจะให้ประชาชนคนไทยรวมถึงชาวต่างประเทศด้วยเนี่ยช่วยกันอนุรักษ์สืบสานสานต่อแล้วก็ต่อยอดกันอย่างยั่งยืนนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยขออนุญาตประชาสัมพันธ์กองประกวดของเราด้วย เพราะว่ากองประกวดของเราเนี่ยเป็นกองประกวดที่ไม่ได้แบ่งแยกในส่วนของ
อืม
เพศสภาพซึ่งเราสามารถที่จะประกวดได้ไม่ว่าจะเป็นผิวขาวผิวดำอ้วนผอมเราสามารถที่จะประกวดได้เพื่อที่จะให้ทุกคนที่มีความฝันได้ตามล่าฝันกันอย่างเช่นปีนี้ตัวน้องเบลเองก็ได้เป็นนางฟ้าจำแลงปี
ค่ะ อืม
2564 ซึ่งก็ไม่ได้มีความสวยที่เป็นพิมพ์นิยมเท่าใดนัก แต่สิ่งหนึ่งที่เบลมีก็คือความมีน้ำใจความมีจิตอาสาที่เราสามารถที่จะทำประโยชน์ร่วมกับทางชุมชนสวนอ้อยร่วมกับทางวัดสะพานอย่างเช่นปีนี้เบลเองก็มีโอกาสได้เป็นนางนพมาศในส่วนของประจำปีนี้
นะครับ ตอนนี้ก็แดดเริ่มลงตกแล้ว ครับ ก็ใกล้เวลาแล้วครับใกล้เวลาแล้วที่ท่านผอ.เขตจะเดินทางมาเป็นประธานพิธีเปิด
จึงอยากจะเชิญชวนประชาชนพี่น้องชาวไทยเข้ามาเที่ยวชมแล้วก็เที่ยวงานกันได้ซึ่งเราจัดแบบนี้เป็นประจำทุกๆปี
ลอยกระทง ของทางวัดสะพานวันนี้ นะครับ
ได้
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณน้องเบลมากค่ะ
ต้องไปลอย สะเดาะเคราะห์ขอพรจากพระแม่คงคา นะครับและท่านที่ซื้อโต๊ะไว้นะครับก็
ขอให้โชคดี อ้าวโอ้กันให้แรงๆเมื่อถึงวันแต่งแล้วค่อยมาห่ออะไรอีกที แง่แง่ขอบคุณค่ะแง่แง่แง่
เป็นบ้า นี่แค่มองสบตา